อย่าไปชมนางเยอะพี่เดี๋ยวนางเหลิง
มีท่าแนะนำไหมครับผมแบบ
มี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 ท่าปวดหัว ท่าปวดหัวโอ้ยปวดไป เอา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 ดาบนะเอาดาบเอาเหมือนเดิมก่อน ผม energy มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องของเสียง สองสาม ผมไม่ชอบทำงานหรอกมองมองผม อ่า
เออมองช่างเขาสิเวลาเขาบอกอะ
เข้ามาแล้วจะแข่งข้างนิดนึงจะแข่งข้าง
ถ้าอยาก ไม่ฟังช่างทีหลังก็ถ่ายเอง
ที่แบบแข่งข้างแล้วก็มอง หนึ่งสองสามอ่าให้ลดย้อนแสงมา อ่าลดลดขึ้น ไม่ยอมไม่ยอมมามองมองแล้วมองมองมอง อ่า
ชอบตรงสูสุ่มไก่เนาะมันดูแบบ
อ่าใช่
มันดูมันดูเลิศอ่ะ
อ่าโอเค ทีนี้เสร็จแล้วทีนี้ดาบออกเป็นท่าธรรมดาบ้าง โอ้ท่านี้
เออเลิศอ่ะ
ทีนี้สุ่มไก่ก็เห็นไก่ไม่เด่นเลยบน พี่ก้าวเข้ามาเลย พี่ดีกว่าพี่อ่ะ ขอเทศเลยพี่ตีซ้ายพี่ประมาณอ่ะ ถ้าเทศ ตัวซ้าย
ชอบยิ้มให้เขาตลอดเลยเหมือนคิดอะไรกับเขาหรือเปล่า ผู้ชายยิ้มให้ตลอดเลยงงมาก ผู้ชายเหมือนคิดอะไรกับเราไม่รู้ทุกคน ผู้ชายยิ้มให้เราอ่ะ
มองไป
ที่นี่มีร้านอาหารที่ไหนอร่อยบ้างคะ
มองดูเรือก็อร่อย
ฮะ
มองดูเรือก็อร่อยป้อมเพชรก็อร่อยครับ
ที่วิวสวยๆต้องร้านอะไรคะ
โอ้โซนนี้ฝั่ง ร้อย มันมันเห็นแม่น้ำเลยครับถ้าป้อมเพชรก็จะเห็นระหว่างวังน้ำวนครับบางระจัน
เออ
วัดพนัญเชิง
ทุกคนอ๋อร้านป้อมเพชรเหรอมันชื่อร้านป้อมเพชรเลยเหรอ
น้องป้อมเพชร
ชื่อร้านอย่างนี้เลยใช่ไหม ชื่อร้านอะไรทุกคน
ก่อนก็ได้พี่โซนก่อนก็ได้ครับป้อมเพชรหรือมองดูเรือก็ได้มองดูเรือจะตรงข้ามกับวัดสกษัตริย์ตา
แนะนำหน่อย ฮะ
ถ้าแก่ลาวก็ได้
อ๋อ
เคยคอปได้ไหมครับ
ได้ครับเอ้ยพวงมาลัยครับได้ เดี๋ยว ต้องขออภัยในเสียงเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับเสียงใช้เสียงเยอะ
ไม่ต้องใช้เสียงก็ได้ค่ะ <laughs> โอ้โหยุง จริงทุกคน ดิฉันเชื่อแล้วที่คำเตือน
โอเค
ไปครับ น่าจะ
ร้านล่องเรืออร่อย วาสนาน้องฟอร์ดแท้
โอ้โห สวยจริง จริงสวยมาก
ใช่เดี๋ยวมาถ่ายบ้าง
เดี๋ยวพี่แพรรี่ขอขอโทรศัพท์นิดนึงได้ไหม
พี่พี่ไม่เอาสักหน่อยเหรอพี่เป็น
ไม่หนูไม่เอาค่ะเพราะว่าหนูลุกอย่างนี้
ขอเซลฟี่ร่วมกันอ่ะ
ได้เซลฟี่ได้ค่ะ
ผมถ่ายได้ถ่ายรูปกับดาราดัง
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้มา มาผมถ่ายให้มา พี่ไปยืนไกลไฟมาผมผมใช้กล้องเป็น
มันจะไม่สวยบ้า
นะ
ผมผมถ่ายเป็นนะ
อ่ะก็คู่กับดาราดังพี่ใช้กล้องใช่ไหม
พี่ก็พูดไปเรื่อยอะ
ชุดสีม่วงอ่ะพี่ภูมิ ฝากด้วยนะคะ ร้าน ร้านตามตูดเลย ครับผม โอ้โห ดูกระทั่งไลฟ์สดเลย
ใครใคร ใครส่งมาอะไร
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
<laughs> อุ๊ย
โอ้โห
<coughs>
หลังไม่ไหวแล้วผมเดินขึ้นไม่เรียบร้อยด้วย
พี่ถ่ายอันนี้ให้ผมหน่อย
ไม่ต้องมาพี่ไป
ถ่ายวิดีโอให้ผมก่อนแป๊บนึงถ่ายวิดีโอ
ได้ได้ได้
ครัวคุณพระก็อร่อยแต่ป้อมเพชรได้วิ
เราจะพูดว่าอะไรก่อน
ไม่ครับเดี๋ยวเอาแค่เป็น
วดี ไม่ต้องมาชมแฟนฉันค่ะ
อันนี้มีสวยของต้นนี้
โอ้โหที่นั้นดีมากเลย
อันนี้
น้องก็ดี อืม
อ่ะพี่แพทตี้ขอขอขอกระเป๋าแป๊บนึง
รู้ค่ะไม่ต้องชม <laughs> ก็เขาบอกอุ้ยสวยเขาบอกโอ้รู้ค่ะไม่ต้องชม รู้ตัวมานานแล้วค่ะว่าเป็นคนสวยไม่ต้องชมค่ะ ทุกคนเดี๋ยวหาถ่ายนี้ก่อน เดี๋ยวหาถ่ายนี้ก่อนนะแป๊บนึงใจเย็น มันต้องได้ภาพวิวไปลงบ้าง มีมีลูกมะม่วงด้วยมีลูกมะม่วงด้วย ดิฉันไม่ได้แต่งชุดดิฉันไม่ได้แต่งให้แฟนเขาแต่งคนเดียวเพราะว่าดิฉันไม่ได้แบบถ้าดิฉันไม่ได้แต่งตัวมาดิฉันก็ต้องใส่ชุดแบบนางไงดิฉันก็เลยขี้เกียจ อืมอวยกันช่ำละ ช่างกล้องกับปกรณ์อวยกันช่ำอวยกันไปอวยกันมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเอาภาพไปฝากมุมนี้สวยมาก นี่ดิฉันถ่ายมุมนี้ทุกคนเมื่อกี้ นี่ดิฉันถ่ายแบบนี้ ถ่ายแบบนี้นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะได้แบบนี้ นี่มันจะเห็นแบบนี้ สวยมี feel แบบลูกมะม่วง ฉ่ำมี feel แบบลูกมะม่วง ท่านขุนของบ่าว
ร้อนหนึ่งอ่ะ คงไม่มีครับถ้า ถ่ายรูปก็จะไม่ไหวนะ เนี่ยผมมีลูกค้าจะ พอหมอบอกว่า
พาราเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอก พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้ว
เออได้เยอะแล้ว
ขออนุญาตถ่ายรูปกับดาราดังหน่อย
มาค่ะ
มาเดี๋ยวขอถ่ายให้มา
อ่ะถืออ่ะถือนี่ ที่รักถือนี่
เอามาครึ่งตัวนะพี่
เอาสวยๆครึ่งตัว
รองเท้าไม่ได้
เอาไปแต่งให้ด้วยนะฉ่ำๆเปิดไฟเลย
มาครับ
เอาเอาโทรศัพท์ผมก็ได้ จะได้รู้เออมาแบบ โชว์พ่อได้เออ พ่อนี่ดาราดังนะ
เฮ้ย
เฮ้ยครึ่งตัวนะครับ
เขาจะจำได้หรือเปล่าหนูไม่ได้แต่งตัว
ทำไมถึงจำไม่ได้ครับนอนเขาดูนอนข่าวทุกวันดูนอนดูข่าวทุกวัน ครับ แสงให้เก๋นี้แสงให้เก๋
มืดอ่ะ เดี๋ยวนะครับ
เปิดเปิดเปิดได้ครับ นะเปิดไฟ
ถ่ายครึ่งตัวติดคูณสองมา
เปิดไฟได้ปะ ได้ปะได้ปะครับ
อ๋อคูณสองเหรอ
อ่าไม่ต้องได้ไหมมา
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับประมาณนี้ได้
โอเคครับ
ขอได้ร่วมเฟรม
ถ่ายเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อ่ามา
ขอได้ร่วมเฟรมครับ
ห้าสี่สามสอง action หนึ่งสองสาม อ่าได้ครับไปไปโอเคสวยสวยเลยครับมีท่าอื่นไหมครับพี่แพรรี่
โอเคอันนี้
อ่าท่านี้อ่าพี่แพรรี่ท่านี้หน่อย อ่าพร้อมนะครับอ่าหนึ่งสอง
ค่อยๆไงตอนยังมือ
หนึ่งสองสาม นี่วิดีโอนะครับอ่าเล่นกล้องได้เลย
<laughs> ไม่ตื่นแล้วมีวิดีโอ <laughs> จบ
นี่ครับ นี่ครับอ่า
เอาของพี่บ้างขอพี่บ้างให้พี่
งาม
มาครับมา
ขอพี่เพลลี่ถ่ายหน่อย
มา
<laughs>
แต่พี่เพลลี่อีกพี่แทนนี่บอกว่าเดี๋ยวคิดค่าตัวนะ
ได้เลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวคิดค่าตัวนะ
ทุกอย่างได้ทุกอย่างโอเคทุกอย่างดี
ทุกอย่าง
นี่ครับ
มา
มามา
เป็นคนดาราครึ่งตัวนะพี่อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องอยู่ไหนเนี่ย
โอเคมาครับ
แป๊บนึงนะคะทุกคน
ครับ
เอารูปใช่ไหมคะ
เอารูปก็ได้
ครึ่งตัวนะ iPhone อะไรเนี่ย
ไอโฟน
หนึ่งสอง
พูดไม่ได้
สาม อุ้ยหล่อ
หมายถึงพี่เขาเหรอ
พี่ยิ้มเลยยิ้มแบบ พี่ยิ้มเลยอ่าโอเค
นี่มันไม่จริงใจ
นี่ไงหล่อเท่จบ
ครับ ขออนุญาต แท็กได้ไหมครับ ได้
ได้เลยลงไปเลยค่ะ
ขออนุญาตแท็กได้ไหมครับ
เอาเลือกรูปหนูที่ดีๆนะ
ไม่ไม่ขออันนี้ขออนุญาตขอขออันนี้หน่อยขออันนี้เนี่ย
ขอ
ขอเฟซก็ได้หรือว่า
อ่าชื่อไพวันเลยค่ะ
เพจเหรอครับ
ไพวันชื่อไพวัน
ไพวันเลยครับ
ใช่ค่ะไพวันวรรณบุตรผู้ติดตามสี่ล้าน
ผมไม่รู้ว่า
สี่ล้านครับผู้ติดตามใช่ครับ
สี่ล้านใช่ไหมครับเพราะว่าไม่รู้จริงปลอมแค่ไหน
<laughs>
จริงๆเอาจริงๆครับ
ไพวันเจอไหมครับ
ไม่ใช่เพราะว่าผมผมกุลานั่นน่ะ
ไหนถ้าถ่ายรูปฉันสวยหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันแรกครับอันแรกอันบนสุดเลยครับ
นั่นแหละ ทุเรียนหมอนทอง
นี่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 ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่ต้องมีเครื่องหมายติ๊กอยู่ข้างหลัง
คือทุเรียนหมอนทองเลยอ่ะ อันเนี้ยอ่าน แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยงงอันเนี้ยผมติดตามผิดแล้วแหละ
อันนี้แหละสี่ล้านเนี่ยแหละ นี่อันนี้แหละอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้นะ
อันนี้แหละครับอ่
ของหนู
วันนี้หล่อจังเลยครับ
า
ใช่
อ่าอันนี้ผมนะผมกดไลค์ไปทีหนึ่งก่อนจะรู้ว่า
เอาอันนี้
เออ
เอาอันนี้เอากระเป๋าตังค์ให้พี่เขาถามเขาว่าจัดการไป
สี่ล้านครับพี่
อ้าวโหพี่อะไรผมนะ ได้ครับ
พี่คิดไปเลยราคาตามที่พี่ทำนั่นแหละไม่ต้องลดต้องอะไรหรอก คนถ่ายมันก็เหนื่อยแต่ส่งรูปแบบให้มันครบถ้วนก็แล้วกัน เขาทำงานเขาก็ต้องได้ตังค์ นะใจเขาใจเรา ต้องไปตรงไปต่อเขา ไม่ไม่ให้ตังค์เขาไป โอ้ยยุง อุตส่าห์แหมอุตส่าห์มั่นมากเลยนะบอกใส่ชุด ไม่หรอกฉันใส่ชุดอันนี้มา ฉันใส่ชุดขายาวมาแต่ลืมไงกางเกงอะขายาวยุงกัดไม่ถึงแต่เสื้อ แต่เสื้อแต่เสื้อแขนสั้นไงทุกคน เสื้อแขนสั้น โนนให้เขาจ่ายตังค์ไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยเปล่าที่รัก โอเค ไปเอาชุด แล้วแล้วได้ช่องทางการส่งอันนี้แล้ววะ
ได้แล้วครับ
ไป
เฮ้ยยังไม่ได้ add ไลน์เลย อ้าว add แล้วเดี๋ยวพี่ add ปะ นี่ครับ ทำไมผมผม
ทักส่งอันนี้ไปส่งอันนี้ไปให้พี่เขาส่งสติกเกอร์ไป
ยี่ไม่ add เลย โอเค
จอสระอึ้งจึ้ง จอสระไอใจ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่ thank you ครับ
สอง
ปกติผมอยู่ทุกวันแหละ
อะไร
ระวังระวังสะดุดเด้อ
ปกติถ้าไม่ติดงานอีเวนต์ผมอยู่ทุกวัน
อ๋อ อ๋อพี่ก็สลับถ่ายไปถ่ายนู่นถ่ายนี้ใช่ไหม
ทุกร้านใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็คือหลายๆร้านเขาก็ผมเป็นฟรีแลนซ์จะจะ
อ๋อเป็นฟรีแลนซ์อ๋อเขาจะเรียกใช่ไหม
เขาก็จะเรียกครับ
คือลูกค้านี่เขาเขาเรียกจากร้านมาใช่ไหมหมายถึงว่า ร้านเขาก็จะถามว่าเอาช่างไหม
ครับครับเขาร้านก็จะมีอ่าแบบอ่าค่าน้ำน้ำจิตน้ำใจกันนะแค่นั้นครับ
งี้ไหมใช่ไหมแล้วเขา อ่าโอเค
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเรื่องต่างหากหรือว่าอย่างเงี้ย ก็
อันนี้คือแบบที่อย่างหนูนี่คือเรียกต่างหาก
ต่างหากครับ
โอเคดีพี่จะได้เต็มเต็ม
อย่างลูกค้าที่ที่ก่อนหน้านี้
ดีละดีละ
เขาก็เรียกต่างหากครับ
พี่จะได้ไม่ต้องแบ่งไง
แต่ถ้าโบไปร้านก็ แต่ร้านเขาก็แนะนำดี
เออร้านเขาก็แต่ว่าถ้ามันกับร้านเราก็จะได้งานเยอะหน่อยไง
ครับ
ใช่ปะล่ะ
ไอ้นี่ เขาก็จะมีงานข้างนอกด้วยอะไรแบบลูกค้าดีมา
เออ อืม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 
เพราะน้ำมึงเรือถึงป่าครับ
เออถูกต้อง
เป็นวัดเป็นวัดใจ
ใช่เออน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
มองบ้างเขาบ้างครับ
แกพูดเก่งนะนี่
เออ
เนาะ
บ้างเป็น
แกพูดเก่งนะเนี่ย entertain ลูกค้าได้แบบสุดยอดเลยพี่
เราได้ครับ
เราไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันเลยเนาะ
อ้าวก็ ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายคู่เลยเอาถ่ายคู่ไหม
<laughs> ไม่เอาค่ะไม่เอาหนูไม่ได้แต่งตัวแต่งอะไรหนูให้แฟนเขาถ่ายเดี๋ยวหนูมาใหม่
ตลกอ่ะ
ไม่ถ่ายคู่เลย
แล้วเราแบบ
ไม่ยอมถ่าย
อยากถ่ายเบื้องหลังตอนที่แกยืนมองเราเมื่อกี้ กินสตอมาใช่ไหม
<laughs> แรงมากกลิ่นสตอมันก็ไม่ได้ฉุนขนาดนั้นหรอก จบ
อู้ขนลุกเลย
จบค่ะฉันคือผู้ชนะ พวกหล่อนคือผู้แพ้ ฉันคือผู้ชนะ ขอบคุณมากนะคะ ลงคลิปแล้วค่ะ <laughs> ไปดูได้เลยค่ะ ร้านนี้ปิดหรือยังเนี่ย ร้านนี้เขาขายอะไร
โอ้ไม่ร้าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยำใหญ่แต่ละพันเลย
เดี๋ยวตกลงเราจะไปกินข้าวที่ไหนนะป้อมเพชรเหรอ
ไอ้ป้อมเพชรก็ตรงนี้ก็ได้ถ้าใกล้ๆก็มองดูเรือครับแล้วก็จะมีร้านอาหารตามตามละละแล้วตามทางเลือกได้เลยว่าจะ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
จะได้แนวไหนฝั่งนี้
อ๋อ
ข้ามฟากไป
ป้อมเพชรนี่เป็นอาหารอะไรอะคะ
นี่คืออาหารทุกแบบธรรมดาเหมือนเหมือนอาหารปกติอะ
อ๋ออาหารทั่วไป
แต่คือทั่วไปแต่คือจะเป็นแบบ เหมือนกับรีสอร์ทนิดนึง
อืม เนี่ยเขาปิดแล้วเธอ
ไม่ถามน่าจะปิด ปิดแล้ว
ปิดแล้วเดี๋ยวเราไปเอาชุดไปคืน
นานไหมครับรูปนานไหมครับ
ก็ ไม่เกินพรุ่งนี้
เอ
โอ้
อ <laughs> ไม่ส่งให้ก่อนไม่ได้เหรอ
นานดิ ไม่เป็นไรพี่เพื่อรูปที่สวย
พี่ทำไมจ้องพรุ่งพรุ่งนี้ล่ะ
ไม่เกินพรุ่งนี้ก็ไม่เกินพรุ่งนี้ครับคืนนี้ไง
เอาวันนี้ได้ไหมคืนนี้ส่งให้หน่อยนะ
ก็คืนนี้ ได้ครับ
โอเคพี่ภูถ้าพี่ไม่ส่งรูป
ไม่กดดันเลยไม่
เดี๋ยวหนูจะวีนพี่ในไลฟ์นะ ส่งให้หน่อยแฟนเขาได้ได้ลงรูป
ลูกค้าดูดูดูในนี้บอกโอ้ยภูมิ ลูกพี่ไม่ส่งเลย
<laughs> อ่า ส่งเลยพี่ขยันส่งไปบอกลูกค้าไปแต่งเองนะครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะคือดูว่ามันได้แล้วก็
ดูให้มันได้แสงได้เลยเนาะรูปมันสำคัญที่แสงแค่นั้นแหละ
ได้ เพราะว่าหนึ่งคือแสงคือมันต้องมีเขาเรียกว่ามีน้อยถึงควรเราต้องลดบ้าง
อ๋อเออใช่
เออ
นี่ได้ถ่ายรูปมาก่อน ถ่ายรูปเป็น
เจ้านี้ถ่ายงานบวช
ยำถั่วพูเหรอป้อมเพชรอีกแล้วเหรอ
ตักจะไปเที่ยว
ป้อมเพชรคือที่ไหนครับ
นี่ไม่มองเพชรก็ก็มองดูเรือใกล้ๆก็ได้ครับเข้าฝั่ง
เออไปมองดูเรือก็ได้
มีหลายร้านครับ
ร้านสวยหรือเปล่าอยากได้ feel แบบสวยๆเลยนะนั่งริมทะเลนี่
พี่ต้องล้อดูความที่ที่คือคนเราไม่เหมือนกันพี่ ความพอใจความพอใจไม่เหมือนกัน
โอเคพอแล้วโอเคแล้วพี่ไม่ต้องแนะนำแล้ว
ถูกไหม
รู้แล้ว
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณ
พี่ไม่ว่านะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มากครับ
ครับโอเคนะ
ได้ค่ะโอเค นี่มีคนบอกป้อมเพชรสวยโอเค
โอ้โหชุดแบบเยอะเยอะ เอาจริงไหม
แกตลกดีนะพี่ภู
เออแต่แกพูดเก่งเนาะ
แกตลกแก entertain ดี
เออ พูดเก่งพูดเก่ง
ระหว่างป้อมเพชรกับมองดูเรืออันไหนดีทุกคนแนะนำหน่อย ขอรีวิวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ขอขออนุญาตถ่ายรูป
อ๋อได้เลยได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ถ่ายน้องคนเดียวพอแล้วมั้ง ถ่ายน้องคนเดียวมั้ง
พี่ควบคู่ได้ไหม
เอาได้เลยเอาคู่ได้เลยโอเค
เดี๋ยวให้
ไม่ได้แต่งตัวไง
ตัวเองตัวเองใส่ของตัวเอง
เอาล่ะครับ
เออ
ใช่เดี๋ยวเขาถ่ายรูป
โอเคอ่ะคุยกับหุ่นกันไปก่อนนะ
หนูเข้าไปดูพี่ไลฟ์สดเมื่อกี้เนี่ย
คุยกับหุ่นกันไปก่อนโอเค
โอ้ยโอ้ย
โทษค่ะโทษที นี่แหละโอเค ไปตรงไหนดี ตรงไหนดีคะเอาให้สวยนะ
ตรงตรงนี้ก็ได้ครับพี่
เออใช่ครับ
อ้าว เอาพี่ไม่ถ่ายด้วยกันเหรอครับ
มาค่ะ ถ่ายได้ถ่ายเลยถ่ายถ่าย เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อให้เห็นร้านมืด
เดี๋ยวจะเปิดไฟให้